สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่น มื้อนี้มาตามต่อครับ แม่ครูหอมหวน เพิ่นเดินทางมาตั้งศาลให้ลูกศิษย์ลูกหา อยู่ฝั่งทางพี้ครับ ก็เลยเลื่อยมาวัดภูตะเภาทองครับ มาชมบรรยากาศนำกัน แม่ครูเพิ่นไปขอโชคแม่ตะเคียนเนาะ เพิ่นสื่อสัมผัสได้ แล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขเมืองเกิ่งอยู่ครับ ตัวเดียวชัดเจน เพิ่นว่ามั่นใจแล้วล่ะ เพิ่นว่า เอาเป็นตัวใดนั่นไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ อาจจะให้แม่ตะเคียนอาจจะให้โชคเพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นมีสัมผัสมีญาณเนาะต่อกันครับ ไปเบิ่งนำกันครับว่าตัวใดครับ
ถือบ่ปูเลย ลูกพระเทียนเทียนเยอะ
อืม มาขอพรขอโชคนำแม่ตะเคียนนะครับเนาะ ผู้เพิ่นเดินทางมา เพิ่นก็เอาซื้อชุดไทยมาถวายหลายครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ได้ ชมบารมีนำเพิ่นครับ มาส่องเบิ่งนำกัน
วันนั้นมาสองทีมาสองทียังไม่มา เสียงมาฝากเด้อปู่ย่าเอ้ย ถ้าได้โชคลาภไง
มาส่องเบิ่งนำกันนะครับเนาะ
เราอยากได้ผ้าเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสงนี่ เดี๋ยวได้งวดสิมาแล้วรางวัลไงมาถวาย เอาแต่หกหายพอแล้ว มหาเฮงเย็ดหกห้าไหม
อืม
เออ
ไม่ใช่ครับ
เนี่ย
โง่
เป็นหกหาบ่เนี่ย
เอาอีกแล้ว65
ถ้ามันคือเด่นนี่มันออกจังซี่นะ
เจี๊ยบ165อีกแล้ว
เออเอาเก็บ165
อืม
นี่เนาะนี่เนาะนี่มาเบิ่งนี่เห็นบ่เบิ่งอันนี้หกอันนี้ห้า
อากาศค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นเขียนใส่จังซี่ล่ะ
คืออยู่ดีเนาะเลขหกกับเลขห้าเนาะ
แสดงความคิดเห็นเข้ามาช่วยกัน เห็นเป็นเลขใดแน่
ตรงไหนก็แม่ครู่สี่ไม่รู้
ตัวนี้คือหกอันนี้ขาอันนี้เนี่ยหกอันนี้ห้าเนี่ย ตัวนี้ห้า
อืม
65 โศกมันคือได้ซื้อผ้าเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสงมาถวาย
โอ้แต่ว่าจะขั้นปีแล้วเนาะ
งามคักเนาะ สวยงามคักเลย ได้ขึ้นมาหมดเนี่ย ขึ้นมาแม่ตะเคียนติ
ขึ้นอยู่กับโชคกับลาภของไผของมันได้ครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ได้
เพิ่นอยากให้เฮาเพิ่นก็ให้ให้ได้
อยู่ทางอื่นทางไกลก็ ขอพรผ่านจอได้ครับ
งาม
เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ อยู่วัดตะเภาทองนะครับ แม่ตะเคียน
มีหมดทุกอย่างเลยจังแม่นคัก
เพิ่นให้โชคให้ลาภทางอื่นทางไกล ฝันพ้อนิมิตพ้อก็
เห็นหมอสาว
คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
ช่องเจี๊ยบ165 มหาเฮงม่วนชื่น
ครับ มาจากอำเภอเพ็ญครับมาขอโชคขอลาภ มาขอโชคขอลาภ
โชคขอลาภจ้า ได้ตัวใดจ้ามันนึงนี่
ไปซองพาไปซองไป <laughs> พาไปซองพาไปรูปแม่ตะเคียนนำกัน อย่างนี้นะ
ยินเว้าอยู่นะว่า656
แน่ <laughs> มักนำบ่ล่ะ ครับผม
มากนำจ้า
มันแล้วแต่สิ้นเนาะแล้วแต่ดวงวาสนาครับผม คันมักก็ ลงทุนไว้จักหน่อย <laughs> ครับผมเอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
จ้า
กดไลค์กดแชร์ครับ นานๆที่สิได้มา
อันนี้มาแต่ไสจ้า
อยู่ อุดรเท่านั้นล่ะครับคือกันละ ครับผม นั่นละส่องเข้าไปเบิ่งรวด YouTube ครับ คันมักเลขมักเบอร์ <laughs> ครับผมเบิ่งบรรยากาศไปกันเรื่อยๆครับ เป็นไงแม่นาค ฮะ ที่นั่ง เป็นเสี่ยงทาย เสี่ยงทาย หินหยก ขอโชค ขอบารมี เพิ่นว่าคือเต่านี่ล่ะ หินก้อนนี่ นี่ เรื่องหัวเฮานี่ นี่
เออเนาะ
เพิ่นว่าเต่า
แม่นอีหลี
ถ้ำเต่าฤาษี
อ๋อ ตรงนี้บ่ค่ะ
คำเราเรียกว่าจะเป็นปลาอยู่เลย แต่ก่อนเรามีฤาษีอยู่
คำร่ำลือมากนะคะเนาะ
เขาเรียกว่าฤาษีมาอะไร คือฤาษีเหมือนกัน
แล้วค่ะ
ยิ้มได้ไหมคะ
แม่ครูเลยตัวไหนนะของ
เอาไว้แล้ว
แม่ครูจะได้เก็บเลยรางวัลใหญ่ว่าซั่นว่า
อ๋อ
เห็น 56 แต่ซื้อ 6 โอ้ เห็น 65 แต่ซื้อ 56
ที่ซองเมื่อกี้นี้
แม่ตะเคียนเนาะ
แม่ตะเคียน
ตะเคียน
แม่ตะเคียน
เห็น 65
ครับผม เพิ่นไปส่องเบิ่ง
มีแต่ 56
มี 56 ค่ะ
มีแต่ 56 ได้สองใบค่ะ
จับใบไหนขอให้เป็นรางวัลนะคะ
ครับผม
สาธุ รางวัลใดก็ได้
ที่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ที่แน่ๆ
สวัสดี
แม่ตะเคียนไปส่องเบิ่งนำกันครับ ว่าหันเห็น 56 เนาะ เห็น 56 ครับผม อาจจะมีโชคมีลาภก็ได้ ลอตเตอรี่ครับ อันนี้ก็เป็นลอตเตอรี่ครับ
เปิดไปค่ะ นี่คืออะไรคะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นลอตเตอรี่เนาะ เลือกเลย เลือกเลยครับ รักตัวไหนชอบตัวไหน
กดไลค์กดแชร์นะคะ นี่มีอะไรคะนี่
นี่รางวัลใหญ่
บุญมันมาครบล้านเลยค่ะ มันบ่กดไลค์กดแชร์ให้
ครับผม เอาได้กันหมดละบ่รางวัล
ดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว รางวัลใหญ่
พับแผงเลยได้ไหม ครับผม
แต่ว่า 18 เพิ่นก็ว่าอยู่เนาะ คือบ่เอา 18 มันเพิ่นฝันได้ไหม
ผู้ใดฝันได้ครับ
อันไอ้ยังก็ตอนนี้ละไปไอ้พัดแม่
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ฉันก็บ่ได้
สองใบ บอกว่า โอ้ มันมีจักใบ
มีใบเหมือนใบหนึ่ง
บอกมีใบเหมือนพร้อม มีใบเหมือนพร้อม 18 มาสามใบค่ะ
ครับผม 18 ครับ
918
หวาน
<laughs>
บ่ได้พก
ที่ เดี๋ยวที่ตู้ ATM ด่วน
ช่วยกัน
ตู้ ATM
เยอะเยอะ
ซื้อไลฟ์พอ
ซื้อแล้วจนเงินบ่พอติ
กดเบิดบ่เป็น
แม่นค่ะก็ย่ำไหนได้ย่ำนั่นค่ะ
จังไหน
แม่ค้ามีโชคดูบ่ครับ
ก็ได้แน่นะคะ
หืม ได้โชคจากยี่นี่บอกคือมาแตะไสโชคลาภเฮาเนี่ยฮะ
มันกันละลายย่างเหมือนใจแล้วค่ะ
หืม
วันที่แรกก็ได้อยู่ค่ะ
ว้าย มาแตะไสเนาะ19บ่ครับคือตัวใด
นั่งเก่าค่ะ
อืม
โอ้เลขรถค่ะพอดีอัน รถหนูอันถูกส้นท้ายหน่อยนึงค่ะนะ
โอ้ ชนเมื่อไหร่ออกเมื่อนั้น
ค่ะ ก็ชนมาหลายดอกค่ะแต่ที่ว่าชนบ่ถึงกับว่าถลอกนะ
เออ ซุ่น
ถ้าเพิ่นบ่ชนหนูก็จะบ่ซื้อหวยสินะคะ
บ่เอะใจสิเต้
หนูจะบ่เอะใจซื้อ
โอ้
จ้าเพิ่นอาจสิสะกิดให้หนูได้โชคสินะคะเพิ่นได้มาสู้
ขี่แล้วบ่ขี่ร่ำขี่รวยพร้อม
ขี่มาอัน ค่อยๆเพิ่นก็น้ำกลนมาค่อยๆแหละแต่ของเบรกแล้วเพิ่นก็มาต่ำเลยสิแต่ว่าก็ต่ำมาแห้งก็เลยสงสัยว่าเพิ่นสิให้โชคนะเพิ่นต่ำมาแห้งค่ะถ้าต่ำแห้งมันสิบ่เป็นโชคนะ
โอ้ครับ โอ้ มันสิให้เฮาเสียเงินเตี้ย
งวดนี้เด้งวดนี้มักตัวใด
ว่านี่ฝันไปคือจังใดไป คือคิดตัวใด
มากหลายตัวเถอะจ้า
เอามักตัวใด
แต่ว่าหนูก็มัก64เด้อค่ะ
16
46 46
วันที่16
ตอนหนูฝันเห็นพระเทพ
กินข้าวอีกบ่น่ะ
เจ้าก้อนฝันเห็นพระเทพมันออก46
อืม
พันเห็นอีกบ่ค่ะ
เจ้านี่หนูฝันเห็นอีกไหมก็จังเพิ่นเอาของมาให้กินนี่นะหนูว่า ก็จังสิได้โชคอยู่นี่ค่ะงวดนี้
ตัวใดนะคะ
เคยฝันมา แม่นบ่ตะกี้
แต่ก่อนนี่ฝันว่าเพิ่นเอาของมาให้หิวสองมือเต็มเลยทั้งเฮือน
ครับผม
ออกเลขบ้านไหมคะออก46
เอาบ้านเลขที่46บ่ค่ะ
อืม
บัดนี้เที่ยวนี้ก็จังฝันว่าเพิ่นเอาคล้ายๆกับสปาเกตตีมาให้กินจังซี่แหมค่ะไม่คิดว่าเฮ้ยมันสิออกตัวเก่าบ่หนูว่า46สิกลับมาออกอีก
ว่า โอ้กับบ้านเลขที่คือเก่าติ ฝันจังซี่เคยมาเนาะฝันจังซี่ก็เคยมาจังซี่เนาะ ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อความมักส่วนตัวของเพิ่น เพิ่นมักจังซั่นละ
ผู้ใดอยากมาใช้บริการเพิ่นก็ที่ วัดผู้ตะเภา
วัดภูตะเภาทองค่ะ
ครับผมขึ้นมา ขี่รถขึ้นมาก็มาพ้อเพิ่นนี่แหละครับ ด้านแรกครับ
ได้ค่ะใครหิวเชิญด้านนี้นะคะ
หิวน้ำหิวในครับ
มีบริการเพิ่นค่ะ
มีหมดครับ ของแซ่บของนัวอยู่นี่หมดครับขอโศกขอลาบน้ำเพิ่นได้ครับบ่แพงจักเม็ดว่าซั่นเด้อ ว่าแต่มีทุนซื้อเพิ่นว่า
พระเจ้าน้ำยังบ่
ก็จะลืม46ว่าซั่นว่าจาก คุณแม่เพิ่นเนาะ
จากคุณแม่ที่ขายของอยู่นี่เนาะครับเนาะ
จะอย่าลืม46สิกระดูกเป็น94
เออ อาจมาได้46 49กลับไว้จักหน่อยก็ได้เนาะครับเนาะ
มากันล่องเบิ่งค่ะ
เออลองเบิ่งลองเบิ่งครับ มื้อนี้ขอบคุณแนวทางเพิ่นนะครับเด้อ คุณเพิ่นมีโชคมีลาภอยู่ว่าหั่นละ
กลับมาหาเยี่ยม
อืม
อย่าลืมกดแชร์ดูนะคะ
ครับผม
ตามข้างหลังเลยนะคะ
เลยมา เบิ่งก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ อยู่วัดภูตะเภาทองเนาะ เพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลง
ว่าดื่มน้ำกันด้วยว่าจะมี มะม่วง
มะม่วงให้ชิมค่ะ
ก็น่ามะม่วง วัดนาไม่ค่ะแค่นั้นนามะม่วงหลายเพิ่นว่า มาอีกเด้อว่าซั่นเด้อ เมื่อเพิ่นมาเอิ้นเด้อแอดมินเอิ้น